ยุคติดขือที่3สมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
ออร่าเจ็ด นึกว่าพีเล่นมาแล้วนะนึกว่าแบบพีเล่นนานมากเปล่า เล่นเลย เพิ่งโหลดเลย100 กิโลนั่นน่ะ ถึงสุราษฎร์
ลงใต้ลงใต้
ไม่ถึง
มันต้องผ่านประจวบคีรีขันธ์นะประมาณ400 โล
ใต้ไปหน่อย ใต้สุดเลย
เครื่องบินนี้มัน เอาอีกแล้วโอเค ผมลงโบสถ์นะครับ เหงามากเลยอ่ะแบบไม่ค่อยมีคนลงโบสถ์ด้วยกัน
ไม่น่าถึงโบสถ์เพื่อน
เดี๋ยวนะ อ๋อโบสถ์จริงๆเอาสักมีเดียมแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงมาละมาละขยับหน่อยขยับหน่อย
โอเคโอเค
เออ
สวัสดีพี่ เฮ้ยพี่กลับมาแล้วเออนี่มียาอยู่ข้างนอก แล้วพี่ปล่อยพีไว้อยู่ในบ้านที่มีปืนโชคดีนะ
อือฮึ
ตอนนี้สถานการณ์ยังปกติดี
อืม
เล่นเต็มที่เลยพี่ แต่ว่ามันมีแค่รถสองนะ
มันมีรถสี่อยู่นะ
เจอแล้วหนึ่งตัว อยู่นู่น ตีไม่โดน ตีไม่โดน เออนัดหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยสองนัดไปเลยเหรอ
คอสโบมันหายากจังวะ
น็อกหนึ่ง
ไม่ต้องไปนู่นหมดแล้ว
ใช่ รีบตามมา
ติดรถไปด้วย พร้อมแล้วครับ
ไม่หมวกยังไม่มีเลยหรือเปล่า
ยังหาไม่ได้
อ๋อจริงเหรอ
รีบไปเถอะ <laughs> รีบไปเถอะ
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้น่าจะล่าคนเหมือนกันนะตีหนึ่งน่าจะตัวเดียวนะเห็นแถบๆบ่อยๆจะเป็นแค่ตัวเดียวที่ไล่ยิงหรือมันจะเป็นแบบผมวะ
หรือว่ามีอีกคนนึงเออเป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกสองคนอีกสามคนรอช้อนอยู่ข้างหลังอีกที
ไปเลยแมงน้ำอย่า
โอ้
เดี๋ยวผมเชื่อใจในการขับของผม
เออดิฟ เพิ่งเจอกับพีนะอย่าทำขายหน้าโอเคปะ
การขับรถของผมช่ำชองครับ ผมมั่นใจ
ได้
แล้วไป เบื่อ C4 อ่ะเอามาแปะเล่นดีกว่า
เฮ้ยสองลูกเลย
ฮะ
airdrop สองลูก เอาอย่างนี้ได้คนละกล่อง
ไปห่างตรงนี้นะ
น่าจะมีรถอยู่แถวนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ได้เวลาลุยต่อ
ได้
เออ
เห็นกล่องแล้วไหมต้นเห็นกล่องนั้นป่ะ
ไม่ใช่
708เอ
หน้าเพื่อนหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเมาส์ไม่ทำงานเมาส์ไม่ทำงาน
เฮ้ยคนด้วยว่ะ
มึงเก็บ blue chip มาเก็บ blue chip มาเก็บ blue chip มันมาเก็บ blue chip มันมา
โอ้
เก็บ blue chip มัน
เสี่ยงอยู่นะ
เก็บ blue chip มาเร็วเร็วเก็บเก็บ
เรียบร้อย
เจอละ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บ airdrop เลยครับตรง
ได้
เก็บมาเร็วเก็บมาเร็วเก็บมาเร็วเก็บมาเก็บมาเก็บมาขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
ไปแล้ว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 ได้คูณ8มาฟรี
เราทำลายรถทิ้งเราทำลายรถทิ้งเลยเราทำลายรถทิ้งเลย
มีแต่
มีของอร่อย
โอ้ย C4 ไม่ได้ใช้ไม่คิดว่าจะได้ใช้มันเปลืองที่กระเป๋าออกต้น
เอามาแล้ว
อย่าโลกอย่าโลกอย่าเพิ่งโลกต้นอย่าเพิ่งโลก
ไม่เมื่อกี้รู้มันจะเป็นเนินหัววัวอย่างนั้นนะ
อ๋อโอเค
นี่เกาะสามตรงนี้
เฮ้ยข้างหน้ามีคนนี่ต้น
ระเบิดยิงให้ระเบิด
ว่าเอาอันนี้ไปเนี่ยเอาหมวกสาม
ไม่
ความปลอดภัยในชีวิต
มึงเก็บ ในรถอ่ะ
ได้
มึงเก็บ blue chip ไว้ในรถแล้วมึงก็ยิงทิ้งเลย
อ๋อเก็บ blue chip ไว้ในรถใช่ไหม
เออแล้วยิงทิ้งเลย
ผมด้วย
เฮ้ยมึงเห็นรถมันไหลไหมรถมันรู้ชะตากรรม
ยิงให้ระเบิดเลย
โอเค
แค่นั้นแหละจบ
ระวังระวังเฮ้ยใครอยากได้คุณหกไหมเห็นได้คุณหก
ผมชิว
นี่ดอกไปแล้วดอกไปแล้ว คอสโบไอสัตว์เอ้ย
ยิงกันตรงไหนครับ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยตามต้นไม้นี่แล้ว คือเมื่อกี้ moment แบบว่ายิงกันตรงไหนแล้วศัตรูอยู่ข้างหน้า เฮ้ยคนใช้ crossbow เอาคูณ8วะ
ติดได้ก็ดีนะ
ลองดูไหมแบบ ระยะย้อย
ระยะย้อยโอ้โหยิงไงวะ
เปลี่ยนมาเป็น MK แล้วอะ
สุกี้เหรอ
เลยไงเอาดิ
สุกี้มอรวม
แปลกแปลกแปลก ไม่นะทำไมพี่ดีเป็นคนอย่างนี้มันหลับไม่ได้
ก็สุกี้เฉยๆทำไม
ทำไมรู้สึกว่าเราเล่นในบ้านทีไรเราตายกันตลอดเลย
ทำไมเราไปเล่นห้าวเรา เฮ้ยมึงมีตัวเดินอยู่มีตัวเดินอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีใครเจอกระสุนปืนพกไหมครับ
โดนพี่โดนนัดนึง
ไปไหนแล้วต้นไม้บัง
โอ้ โอ้ ติดลูกเกรงใจกันซะนะพระเจ้าช่วย
เออ
กูก็ปล่อยให้ตัวเองเลือดไม่เต็มนาน เออพี่อันตรายอันตรายอันตราย
ต้นไม้นั้นบอด มีคนนะพี่มีคนนะพี่ระวังด้วย
เออ ถึงไม่ค่อยอยากใช้ M249 นั่นแหละปืนแม่งย้อย เอ้ยไม่ใช่ M24 เออ
อีกตัวหนึ่ง
กระสุนแม่งย้อยจัด K98 ไม่เห็นย้อยอย่างนี้เลย เอ้หรือข้างหลังเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ขี่รถมาเลยเพื่อนมันยังไม่มีใครขี่รถมาเลย
โอเค ได้ยินเสียงเลย190ไม่ใช่แล้วประมาณ200ตรงที่ที่เรายิงอ่ะเอ๊ะกูว่าสองตีว่ะ สองตียิงกันจากระยะไกล
ไม่รู้
กดคุ้ง
ฟังดูเหมือนเป็นปืนเคาะ
แต่ทำไมเราวิ่งกันโล่งๆอย่างนี้วะเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยเออนั่นแหละ
เฮ้ยตรงหินตรงหินตรงหิน
หินไหนหินไหนหินไหน
หินหินนี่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  mark แล้ว mark แล้วมีสองตัวสองตัว น่าจะอยู่เป็นตี้ ตรงที่ mark เลย มันเล่นขอบวง ดิบดิบดิบเราลงเนินตรงนี้ไปไหม ตรงนี้ดูถ้าเราไปเทียบตรงมุมนี้ยิงไม่ได้เลยว่ะ
มันเล่นตรงกูได้มันเล่นตรงกูได้
พี่เห็นเนาะ
อืมอืม
พี่พยายามอยู่ใกล้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้ามามีคนวิ่งเข้ามา
ไอ้เหี้ย
สี่ตัว
ตรงนี้มุมแม่งอันตรายจัดเลยว่ะ ทางขวาเราอ่ะมันโผล่มายิงเราได้อะ
ไปมันจะซี่ไว้รอบทิศแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเหลือตีนึงพี่
อืม
ตีอะไรล่ะ
เราเหลือตีนึง
ไม่ได้ตีครบด้วยไม่ได้ตีครบด้วย
เอ้าไม่เหลือตีครบก็ต้องหินนั่นแหละ mark ฟ้า
ในนี้เพื่อนในบ้านหนึ่ง เฮ้ยตีหนึ่ง
นี่ไงเข้าหัวไปดิหัวเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
ไม่รู้แต่ที่รู้คือโดนลาด
มันยิงมาแล้วเมื่อกี้ยิงจากไหน
พี่อย่าบอกนะตีหนึ่งคือเหลือตัวเดียวแล้วกูไปซ้ำแง่มใส่เขาอะนะ
ได้เหรอ
โคตรจะเลวเลยอะ
เฮ้ย
มันยิงมาจากไหน
นี่ทิศ
เฮ้ยเนี่ยนี่นี่นี่เห็นนี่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 
แน่
เออ ขอโทษ
ไม่รู้สึกว่าทุกคนต้องเจ็บเพราะเพื่อนตัวเองเท่านั้นเลย
เฮ้ยมันยังเหลืออีกตัวนึงนะ
อ๋อหน้านี้อ๋อหน้านี้อ๋อ เฮ้ยเราไม่ต้องวิ่งใส่เราไม่ต้องวิ่งใส่
เฮ้ยเนี่ยเสียงเนี่ยที่ NW อ่ะ
จากตรงนี้ดิ
มันดังปุ๊บปุ๊บมันคนตีกลองชุดอะ
ใช่ใช่ใช่จากข้างหลัง
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆพี่เลย
เฮ้ย
อ้าว
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้